สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการ เตรียมเตรียมไว้ก่อนนะครับ ว่าจะประกอบแบตลิเธียมให้กับ มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ดิจักรยานไฟฟ้าของผม ก็ผมซื้อแบตลิเธียมมาแล้วครับ ตัวนี้ซื้อมาทั้งหมด ยี่สิบ เซลล์ครับ ยี่สิบ เซลล์ก็ ยี่สิบ ก้อนนั่นแหละ แต่ว่าก่อนที่เราจะต้องก่อนที่เราจะประกอบอะเราจำเป็นจะต้อง balance กันก่อนครับ อันนี้ผมก็ทำตามชาวบ้านก่อนนะ <laughs> ความรู้ความรู้ผมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกผมเห็นเขาทำผมก็เลยทำตามมั่ง ก็ที่มันทำก็เพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าผมวัดมาแต่ละก้อนแล้วเนี่ยผมเขียนบอกไว้เล็กๆเนี่ย คือผมผมมีมิเตอร์แล้วไง นี่ซื้อมิเตอร์มาใหม่ก็เลยเอามิเตอร์มาไล่วัดแต่ละก้อนครับ ปกติแบตตัวนี้ถ้ามันชาร์จเต็มมันจะอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์ครับ มันเป็นแบตลิเธียม NMC เห็นเห็นเขาเรียกกันไมโครวาตนะ ตัวเนี้ยเรียกกันไมโครวาตมันเป็นแบตซองอะ่ะ ถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านๆบ้านเราก็เรียกแบตซองอะ่ะ แบตซองพวกนี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆพวกแบตที่อยู่ในมือถืออะ่ะ มือถือมันก็จะเป็นซองๆแบนๆอย่างเงี้ย นี่ครับ คือตอนนี้ <laughs> เอาง่ายๆเอาจริงๆความรู้เรื่องแบตผมก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับกำลังศึกษาอยู่ ก็ตอนนี้ผมจะมาประกอบ ประกอบใช้กับไอ้จักรยานไฟฟ้าของผม ก็เลยซื้อมา แต่ไอ้ตัวเนี้ยแต่ละก้อนน่ะเขาบอกสเปคมาอยู่ อยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์เลยนะ คุณดูดิก้อนมันแค่นี้เอง ก้อนมันแบนๆอย่างเงี้ย เนี่ยแบนๆอย่างเงี้ย ยี่สิบ แอมป์เลยนะ โอ้ ถือว่าแรงมากเลยนะ ยี่สิบ แอมป์ แล้วรู้สึกว่ามันจะจะจ่ายกระแสได้สูงสุดเป็น สาม ซี อ่ะ ถ้า สาม ซี ก็ได้ สาม เท่าอ่ะ สาม ซี สาม ซี สาม เท่าก็คือจ่ายกระแสจาก ยี่สิบ แอมป์ก็จ่ายได้สูงสุดถึง หกสิบ แอมป์เลย โอ้ หกสิบ แอมป์นี่สบายสบายเลยครับ เอาไปชาร์จ เอาไป สตาร์ทรถยนต์ก็น่าจะได้มั้ง แต่ตอนนี้ผมก็ทำการเอามา balance กันก่อน <laughs> มันก็เลยดูยุ่งเหยิงนิดๆหน่อยๆครับ ก็คือผมเอามาต่อขนานกันหมดเลย balance ก็คือการเอาทุกเซลล์เนี่ย ทุกเซลล์แต่ละก้อนเนี่ย เอามาต่อขนาน แต่แต่ว่าขั้วมันเป็นแบบแบนๆอย่างนี้ไง ผมยังไม่บัดกรีติด ผมก็เลยเอาปากคีบมันหนีบหนีบให้มันติดกัน หนีบหนีบหนีบติดกันให้แต่ละก้อนมันได้ เท่ากันก่อนครับ ก็คือแต่ละก้อนเนี่ยผมวัดมาหมดทุกก้อนแล้ว มันจะมีตั้งแต่ สามจุดห้า โวลต์เลยนะ สามจุดห้า โวลต์ถึง สามจุดแปด โวลต์ครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ดเก้า เนี่ย ทุกเซลล์เนี่ย แต่เดี๋ยวผมเอามา balance balance ให้หมด เดี๋ยวมันก็คงจะเหลือประมาณ สามจุดเจ็ด กว่าๆ ไม่ใช่ สามจุดห้า ดิ สามจุดเจ็ดห้า อืม ตัวที่ต่ำสุดนะ ผมเจออยู่ สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็เลยเอามา balance กัน เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็จะต้องประกอบกันครับ ตอนนี้ก็ รอผมยังรอไอ้นี่อยู่ไง รอตัว บี เอ็ม เอส อยู่ ผมสั่ง บี เอ็ม เอส มาละ ผมสั่ง บี เอ็ม เอส หกสิบ แอมป์มา เพราะว่าจะเอามาเอามาใช้ เดี๋ยวรอได้ บี เอ็ม เอส ก็คงจะมาประกอบกันครับ บี เอ็ม เอส ก็สั่งมา พอดีไปสั่งร้านต่างประเทศครับ น่าจะรอนานหน่อย ไม่เกินเจ็ดวันครับ น่าจะถึง เพราะว่าตอนนี้มันส่งออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ กับแบตตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเอาไปใช้กับจักรยานไฟฟ้าผม แต่ว่าจักรยานไฟฟ้าผมล้อมันแค่ห้าร้อยวัตต์เองอะตอนเนี้ยจะหาล้อ สองพัน วัตต์ยังหาไม่ได้เลยครับ สั่งร้านจีนมันก็ไม่ส่ง โอ้โห ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวประกอบรอไปก่อน เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยไปลุยกันกับแบตชุดนี้ครับ เจ็ดสิบสองโวลต์ ยี่สิบแอมป์ แล้วก็ ยี่สิบ เซลล์ด้วย โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ